น้องนาริตะบอกแม่ ไม่อยากกลับยโสธรแล้ว หนูอยากอยู่ที่นี่ค่ะพี่น้อง ล่าสุดนะคะ เมื่อคืนนี้บอสแพรวเพิ่นได้ออกมาโพสต์เรื่องราว ที่เพิ่นได้คุยกับลูกสาวของเพิ่นนะคะ และได้หอนอนห้องใหม่ในบ้านใหม่นำกันครั้งแรกนะคะ บอสแพรวก็เลยคุยกับน้องนาริตะก่อนนอนนะคะ ตามประสาแม่ลูก และก็มีช่วงหนึ่งบางช่วงที่น้องนาริตะเนี่ยบอกกับแพรวพราวว่า หนูไม่อยากกลับยโสธรแล้ว หนูอยากอยู่ที่นี่ หนูชอบที่นี่ แพรวพราวก็บอกว่าได้เลยค่ะ แม่ทำทุกอย่างแล้วก็ยกทุกอย่างให้หนูกับน้องหมดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาอ่านโพสต์ของแพรวพราวนะคะ ที่เพิ่นได้โพสต์คู่กับน้องนาริตะไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเป็นความน่ารักระหว่างแม่กับลูกนั่นแหละอืม นอนห้องนี้กับแม่คืนแรก ตื่นมาก็พูดว่านาริตะบอกแม่ แม่จ๋า หนูไม่กลับยโสธรแล้วนะแม่ หนูจะอยู่ที่นี่ หนูชอบ อืม แม่แพ้วตอบ ได้เลยลูก แม่ยกให้หนูกับน้องทั้งหมดเลยนะคะ แม่รักหนูนะ อืมนาริตะก็บอกว่า กอดแม่ค่ะ ความสุขมันก็มีแค่นี้แหละ ตามความสุขของแม่เนาะพี่น้องเนาะ งานนี้นะคะ บรรดา เอฟ ซี เห็นโพสต์โพสต์นี้ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับแพรวพราว และก็บอกว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมาก ที่แม่เนี่ยทำทุกอย่างเพื่อลูก หาซื้อบ้านดีๆ หาโรงเรียนดีๆ หาทุกสิ่งทุกอย่างดีๆ ไว้คอยลูกเนาะพี่น้องเนาะ อ่า น้องเพลงพิรดาก็มาบอกว่าอบอุ่นค่ะ น่ารักอยู่นี่แหละ ได้เจอโลกกว้างสวยงาม จะไปหานะ อืม เป็นสาวกรุงเทพไม่กี่วันติดใจแล้วบ่ลูก ความสุขที่แท้จริง นี่ล่ะความสุขของคนเป็นแม่ อีหลีนะแม่ อันพี่น้องเนาะ มันคือความสุขของคนเป็นแม่ เออ บางคนบอกบ้านที่ยโสธรให้เป็นบ้านพักผ่อนเนาะน้องนาริตะ เออ แม่นอยู่พี่น้อง ก็คือเวลาน้องนาริตะปิดเทอมจั่งซี้นะ ก็ไปพักผ่อนต่างจังหวัด ก็คือไปยโสธรกลับบ้านไปหาตาก้าน ไปหา อ่า ยายทวดเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขของคนเป็นแม่นะเว้าถึงแล้วเนาะที่ เอฟ ซี เห็น เอฟ ซี เพิ่นมาเม้น คนเป็นแม่เนี่ยสิมีความสุขมากเลยเด้อพี่น้อง ถ้าเราเห็นโมเมนต์ที่เวลาเราเฮ็ดอิหยังให้ลูก เวลาเราซื้อของให้ลูก เวลาเราพาลูกไปในสถานที่ต่างๆ หรือแม้แต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ลูกบอกกับเราว่าลูกอะมีความสุขในสิ่งที่เราหาให้ลูก ในสิ่งที่เราซื้อให้ลูก อย่างเช่นเราเนี่ยบอสแพรวเนี่ย เออ ก็คือเพิ่นซื้อบ้านซื้อ อ่า แล้วก็ซื้อบ้านซื้อรถหาโรงเรียนให้ลูก แล้วลูกเพิ่นมีความสุข จิตใจของเพิ่นก็คืออิ่มเอมไปกับความสุขของลูก คนเราทุกคนนะคะ บ่ว่าแต่บอสแพรวหรอกข่อยคือกันพี่น้องคันเฮาหาความสุขให้ลูกได้ ในวัยเด็กเฮาบ่ได้มีความสุขแบบนี้ ถ้าเฮามีความเฮาหาอิหยังได้ที่เราเคยไม่มีเฮาเคยขาดในวัยเด็ก แล้วมันเติมเต็มให้กับลูกเฮาได้เฮาก็อยากเติมเต็ม เหมือนที่บอสแพรวเพิ่นกำลังเฮ็ดนี่ล่ะ เพิ่นก็บอกอยู่ว่าโตเพิ่นเองน่ะ มันเมื่อยมาเมื่อยจนชินแล้วพี่น้องบ่ว่าสิไปร้องเพลงตามสถานที่ต่างๆ นอนวัดก็มีไปร้องเพลงนอนอันนอนนอนนอนอยู่วัดนอนอยู่หน้าเซเว่นเนี่ย เพิ่นก็เป็นมาเบิดแล้ว เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้ย้านความลำบากเลย แต่สิ่งที่เพิ่นแคร์ที่สุดก็คือลูกเพิ่นไอ้ลูกลูกต้องสำบาย ครอบครัวต้องสุขสำบาย แต่ว่าตัวเพิ่นน่ะเมื่อยบ่เป็นหยัง แล้วเพิ่นก็รู้สึกว่ามื้อนี้เพิ่นคิดบ่ผิด ที่เพิ่นพาลูกเพิ่นน่ะมาอยู่ที่กรุงเทพมาอยู่มาเจอสังคมใหม่ๆ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ มาเข้าเรียนใหม่ไม่ที่ใหม่ๆ และโรงเรียนที่บอสแพรวพาน้องนาริตะไปเรียนน่ะ ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ดังเป็นอันดับต้นๆเลย อ่า แล้วก็เป็นโรงเรียนที่มีระบบความปลอดภัย แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างการสอนเรื่องภาษงภาษา เรื่องอ่าการใช้ชีวิตก็คือดีมากภายในโรงเรียนมันเป็นคุณภาพชีวิตอย่างหนึ่ง แล้วเพิ่นก็บอกว่าอยากซื้อสังคม อยากให้ลูกเจอสังคมที่ดีๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือดี และน้องนาริตะก็คือแฮปปี้กับสิ่งนี้ น้องนาริตะก็ชอบ น้องนาริตะก็บอกแม่ว่า อยากอยู่ที่นี่ไม่อยากกลับและยโสธรแล้วก็คือชอบบ้านที่กรุงเทพ พอเห็นบ้านของบอสแพรวแล้วนะก็คือสวยงามอีหลีพี่น้อง มันเป็นบ้านที่แบบหลังใหญ่แล้วก็มีสระว่ายน้ำมีมีที่แล่นเล่นมีหยังมันเฮ็ดให้ลูกๆอยู่แล้วมันบ่เครียดไงพี่น้องเออพอเด็กน้อยอยู่แล้วมีความสุขสนุกสนานน้องก็เลยอยากอยู่เนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะก็เวลาที่เฮาเฮ็ดหยังให้ลูก แล้วลูกเฮาบอกว่ารู้สึกมีความสุขรู้สึกดีใจที่แม่ซื้อซื้อซื้อของเล่นให้พาไปตรงนั้นพาไปตรงนี้เนี่ยเฮาก็สิรู้สึกแบบจิตใจเฮาพองโต คือจั่งบอสแพรวเนี่ยจิตใจมันพองโตขึ้นเลยว่าอุ๊ยลูกมีความสุขลูกชอบสิ่งนี้สิ่งที่เฮาเฮ็ดให้มันก็รู้สึกว่ามีแรงผลักดัน อยากทำอะไรให้ลูกมากขึ้นล่ะพี่น้องแต่หลายๆ คนก็ไปโยงว่า โอ้ยอยู่ต่างจังหวัดดีกว่าเอออยู่ต่างจังหวัดดีกว่าอากาศบริสุทธิ์มันเป็นสิทธิ์ของใครของมัน มันเป็นความคิดของแล้วแต่บุคคลว่าเพิ่นสิอยู่หม้องใดเพิ่นมีความสุขหม้องใดเพิ่นก็อยู่หม้องนั้นล่ะพี่น้อง อันผู้ใดบ่แม่นญาติพี่น้องเพิ่นก็บ่บ่ต้องยากนำเพิ่นเพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นคนจ่ายเงินให้เพิ่น บ้านนั้นเพิ่นก็ซื้อเอง โรงเรียนเพิ่นลูกเพิ่นเพิ่นก็จ่ายค่าเทอมเอง ก็คือเฮาบ่ได้อันไปจ่ายซอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เป็น เอฟ ซี แฟนคลับเฮาก็ดูแลดูแล้วก็ยินดีกับความสำเร็จของเพิ่นดีกว่า แล้วก็ลูกเพิ่นก็แฮปปี้ก็บ่บ่น่าสิยากอิหยังเนาะพี่น้องเนาะชาวเน็ตหลายคนก็อ่า เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ชาวเน็ตเพิ่นก็เข้ามาเม้นบอกว่าความสุขที่อยู่กับเราเนี่ยยืนนานที่สุดก็คือคนที่เฮารักก็คือนั่นก็คือลูกนั่นแหละพี่น้อง ความสุขที่ยาวนานก็คือลูกอีหลีล่ะ แล้วเพิ่นก็บอกว่านาริตะกับโตเกียวเนี่ยคือยาวิเศษของแม่ที่ทำให้แม่เนี่ยผ่านทุกเรื่องราว รักที่สุดบอกรักกันวันละหลายรอบนี่ก็คือพาเด็กๆนะคะ เล่นน้ำเล่นสวนสนุกในสวนในบ้านของตัวเองเนาะแล้วก็บอกว่าลูกๆเนี่ยคือพลังใจที่เฮ็ดให้คนเป็นแม่เนี่ยก้าวข้ามผ่านทุกเรื่องราวเนาะและมื้อนี้นะคะ หลายๆอย่างมันก็เริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี อืมคลี่คลายไปในทิศทางที่ที่ที่เป็นบวกอะเออและตลอดระยะเวลาที่เพิ่นฝ่าฟันกระแสดราม่ามาอย่างถาโถม แต่พอมามื้อนี้นะ เพจดังๆที่เคยด่าแพรวพราวเนี่ย บางคนก็ออกมาบอกว่า เออ ที่ผ่านมาเนี่ยเข้าใจผิดมาตลอดเนาะที่ที่บอกว่าเอาเอาแบบเอารูปแพรวพราวไปแขวน เอาศิลปินในวงแพรวพราวไปแขวนจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็เลยเป็นการว่าความจริงเนี่ยมันมันปรากฏออกมาแล้วว่า เออ คุณสร้างเพจนี้ขึ้นมาเพื่อปั่นกระแส เอฟ ซี ให้มาดราม่ามาทัวร์ลงแพรวพราวบออืมตัวนี้ทุกคนก็อาจจะเริ่มรู้แล้วเนาะว่า ที่มีเพจดังๆออกมาบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ย กี้ขยี้ข่าวเนี่ยเป็นใคร แต่ว่าก็เฮาก็เบิ่งต่อไปเนาะพี่น้องว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะจบลงแบบไหน แต่บอสแพรวก็บอกว่าไม่พูดอะไรเยอะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเนี่ยไม่พูดเยอะไม่พูดมาก และวันนี้ความจริงก็ปรากฏค่ะพี่น้องอืมเพิ่นก็บอกไปนี้ว่าไม่พูดเยอะไม่พูดมากความจริงก็ปรากฏ แม่นอยู่ถ้าว่ามันเป็นความจริงเนี่ย เรื่องใดที่มันเป็นความจริงยังไงมันก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำเราไม่สามารถหลีกหนีสิ่งที่เป็นความจริงไปได้ แล้วมื้อนี้เพิ่นก็พิสูจน์แล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ย บางเรื่องที่เพจดังเอาไปด่าก็ไม่เป็นความจริง และการที่เพิ่นจะพาลูกมาอยู่กรุงเทพ มันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วสำหรับความคิดของเพิ่นเองค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ